ไม่มีแล้วเราไปดูเรื่อง ไทยกัมพูชากันหน่อยนะครับ
ครับ
มีรายงานหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะเป็นรายงานของการชี้แจงข้อเท็จจริง กรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาตัวแทนของไทยเนี่ยนะครับ ไปประชุมกับ UN นะฮะปรากฏว่าเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมครับ กัมพูชาเสนอ ข้อความเป็นเท็จต่อที่ประชุม
อืม
ไทยเลยตอบโต้เลยใช้สิทธิ์โต้เลยนะครับเรื่องนี้ก็อยู่ใน
ครับ
Facebook เนี่ยนะครับของ Permanent Mission of Thailand to the United Nations นะฮะ นะครับใน Facebook นี้นะครับซึ่งระบุนะครับบอกว่าไทยได้ชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีพิพาทชายแดนหลังกัมพูชาอ้างข้อมูลเท็จบ่อนทำลายบรรยากาศการประชุมสหประชาชาติครับ
ถนัด
15 ธันวาคม
งานถนัดเขา
กัมพูชา ทำทุกเวทีเลยใช่ไหมตัวแทนไทยต้องลุกขึ้นมาต้องยกมือเลยว่าขอทำการชี้แจงนะครับ
อืม
การประชุมของกรรมาธิการเสริมสร้างสันติภาพนะครับหัวข้อการระงับข้อพิพาทชายแดนโดยสันติในเอเชียกลางนะครับและเป็นการมีการประชุมแบบเปิดของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติในหัวข้อความเป็นผู้นำเพื่อสันติภาพนะครับ
ครับ
อัครราชทูตที่ปรึกษารัชดาสุเทพากุลตอบโต้ด้วยข้อเท็จจริงว่าการโจมตีด้วยอาวุธอย่างโหดร้ายและไม่เลือกเป้าหมายของกัมพูชาตั้งแต่ 7 ธันวาคม 68 ทำให้พลเรือนเสียชีวิตและทำลายโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนส่งผลให้ประชาชนกว่า 400,000 คนต้องอพยพจากบ้านเรือนโรงพยาบาลและศูนย์บริการสุขภาพกว่า
อ่า
200 แห่งต้องยุติการให้บริการและอพยพผู้ป่วยโรงเรียนอีกเกือบ 400 แห่งต้องปิดการเรียนการสอน
ครับ
นะครับ ท่านทูตท่านนี้บอกเลยว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจน ไทยจำเป็นต้องใช้สิทธิปกป้องป้องกันตนเองโดยชอบธรรมตามมาตรา 51 ของกฎหมายสหประชาชาติรวมถึงตามหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะหลักความจำเป็นความได้สัดส่วนของการใช้กำลังการแบ่งแยกระหว่างพลรบกับพลเรือน และการป้องกันเพื่อลดผลกระทบต่อพลเรือนเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนและความปลอดภัยของประชาชนชาวไทยการโจมตีของกัมพูชาล่าสุดนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศได้นำเสนอหลักฐานได้รับการยืนยันจากคณะผู้สังเกตการอาเซียนและจากคลิปวิดีโอว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลใหม่ในดินแดนไทยต่อที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรืออนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ 22 ที่เจนีวา
ครับ
การโจมตีดังกล่าวยังเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ไทยยึดทรัพย์สินมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับจากชาวกัมพูชาที่มีส่วนร่วมในอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตและมีความใกล้ชิดกับผู้นำกัมพูชา ไทยพร้อมดำเนินการอย่างสร้างสรรค์เพื่อสันติภาพภายใต้เงื่อนไขว่ากัมพูชาปฏิบัติตามพันธกรณีและแสดงความจริงใจและเจตนาบริสุทธิ์อย่างแท้จริงโดยยุติการกระทำใดๆที่เป็นปรปักษ์และยั่วยุครับ
ครับเพราะว่าประเด็นในเวทีระหว่างประเทศที่ UN เนี่ยครับประเด็นที่ไทยใช้นะครับชี้แจงเนี่ยเรื่องหลักเลยก็คือเรื่องของทุ่นระเบิดนะครับเพราะว่า
ครับ
PMN2 เนี่ยที่กัมพูชาใช้เนี่ยเป็นหลักฐานชัดเจนว่ากัมพูชานั้นละเมิดในเรื่องของสิ่งที่กัมพูชาโดนัลด์ทรัมป์พยายามพูดตลอดว่าเป็นข้อตกลงสันติภาพมันไม่ใช่นะครับ เป็นแถลงการร่วม Joint Declaration ในนั้นเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องที่กัมพูชาจะต้องร่วมมือกับไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งกัมพูชานี่เขาเฉยเมยในเรื่องนี้ตลอดนะครับ แล้วสิ่งที่ทางกระทรวงการต่างประเทศออกมาเป็นแนวทางในการที่จะมีการยุติการหยุดยิงนะครับเงื่อนไขข้อแรกเลยก็คือกัมพูชาจะต้องเป็นฝ่ายที่ หยุดยิงก่อนเพราะกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มนะครับข้อ2การหยุดยิงเนี่ยจะต้องต่อเนื่องไม่ใช่แบบหยุดหยุดแล้วก็สะดุดกันไปอย่างเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับข้อ3ย้ำชัดเจนครับว่ากัมพูชาจะต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะว่าทุ่นระเบิดเนี่ยครับยังมีจำนวนปริมาณมากที่กัมพูชาไว้สร้างสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนนะครับแล้วก็ในวันจันทร์หน้าครับ22 ธันวาคมครับท่านผู้ชม อีกความเคลื่อนไหวหนึ่ง ที่จะนำไปสู่การหยุดยิงหรือไม่นะครับวันจันทร์ 22 นั้นจะเป็นการประชุมของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนะครับ11 ประเทศตอนนี้เรามีติมอร์ขึ้นมาอีกประเทศหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็การประชุมที่มาเลเซียนั้นก็จะเป็นการพูดคุยกันในเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งทางคุณมาลาตีโฆษกของทางกระทรวงการต่างประเทศวันนี้ก็มีการชี้แจงนะครับว่าทางกระทรวงการต่างประเทศโดยท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์เนี่ยเตรียมการในการไปชี้แจงให้เห็นว่าสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นนะครับทำไมถึงมีข้อมูลว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายสร้างสถานการณ์ขึ้นมาก่อนนะครับเตรียมการชี้แจงในเรื่องของทุ่นระเบิดที่กัมพูชาใช้ในปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนแล้วก็เป็นจุดที่ทำให้เกิดการสู้รบกันนะครับแต่ว่าวันจันทร์ที่ 22 เนี่ยจะยังไม่มีการหยุดยิงนะครับสถานการณ์หยุดยิงนี่เข้าใจว่าน่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพไทยนะครับสามารถที่จะยึดเนิน 350 ได้อย่างเด็ดขาดนะครับสถานการณ์วันนี้ขณะนี้ยังมีการสู้รบกันดุเดือดครับแล้วเมื่อวานนี้ทหารไทย2นายนะครับ เสียชีวิตระหว่างการปะทะกันตรงพื้นที่ของเนิน 350 นะครับที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของตัวปราสาทพระวิหารนะครับก็เป็นพลทหารพานุพัฒน์เสาสานะครับแล้วก็จ่าสิบเอกเลิงคลังประโคนครับทั้งสองท่านนี้ยังไม่พบศพนะครับเพราะว่ามีรายงานว่า เมื่อวานนี้ช่วงดึกกัมพูชานั้นก็ บุกเข้ามาในพื้นที่ของตะควายนะครับแล้วก็มีการสู้รบกันฐานไทยเสียชีวิตวันนี้ที่ฟังจากการชี้แจงของโฆษกเนี่ยยังไม่พบ ตัวบุคคลทั้งสองนะครับแต่ว่ายืนยันว่าน่าจะเสียชีวิตในปฏิบัติการสู้รบที่ตาควายเมื่อคืนนี้นะครับแล้ววันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยครับทางโฆษกกองทัพบกเองนะครับพลเอกฤชาเนี่ยท่านก็ชี้แจงนะครับว่า ยังมีการสู้รบกันเข้มข้นนะครับในพื้นที่ตาควายที่ทางฝ่ายไทยนั้นกองทัพไทยยึดตัวปราสาทตาควายได้นะครับแต่ตัวเนิน350เนี่ยกัมพูชายังยึดพื้นที่ส่วนนี้อยู่ครับแล้วเป็นพื้นที่ที่อยู่ในแนวสันปันน้ำขณะที่ตาควายเนี่ยลึกเลยแนวสันปันน้ำเข้ามาอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ยังต้องบอกว่ายังไม่นิ่งนะครับยังมีการสู้รบฟังเสียงของพันเอกฤชาครับสุขสุวรรณนท์ครับวันนี้ชี้แจงประเด็นเรื่องของปราสาทตาควายครับ
ในเรื่องของประเด็นปราสาทตาควายในเรื่องแรกของความยาก ของพื้นที่การรบตรงนั้นต้องเรียนว่ายากลำบากมากนะครับไม่ใช่เพียงแค่ การปฏิบัติการในการที่เรียกว่าสถาปนาพื้นที่ที่เป็นเขตไทยคืนในช่วง การรบในช่วงนี้เท่านั้น ในช่วง 5 วันที่ผ่านมาปลายเดือนกรกฎาคมก็มีความยากเช่นเดียวกันนะครับทำไมถึงยากนะครับบริเวณปราสาทตาควายนั้นเนี่ยโดยรอบเป็นพื้นที่สูงนะครับที่เราทราบกันดีที่มีเนิน 350 อยู่นะครับพื้นที่สูงตัวนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ ต้องเรียนให้ทราบว่าทหารกัมพูชาได้เข้ามายึดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำเป็นที่มั่นแข็งแรง การที่เราจะยึดปราสาทตาควายได้นั้นเนิน 350 เป็นจุดยุทธภูมิสำคัญนะครับ ตอนนี้ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็มีการเรียกว่าสู้รบกันอย่างหนักเป็นพื้นที่ช่วงชิงอยู่ในระหว่างการปฏิบัติการนะครับแล้วก็ส่งผลให้ทหารของเราเนี่ยได้สละชีพตรงนั้นเมื่อคืนนี้นะครับ2 นายตามที่เป็นข่าวครับ ในส่วนประเด็นคำถามย่อยในเรื่องของ ร่างผู้เสียชีวิตถูกไหมครับก็ตอนนี้เนี่ย ทางกองทัพภาคที่2กำลังตรวจสอบอยู่นะครับแต่ต้องเรียนว่าด้วยความยากลำบากนะครับสถานการณ์การรบในบริเวณนั้นเนี่ยยังไม่จบ นะครับเรียกว่ากำลังเข้มข้นเลยนะครับ ไม่ทราบว่าพอดีคำถามยาวครบไหมครับ
แล้วก็ถูกจับเป็นเชลยศึกนะฮะอันนี้เป็น fake news หรือว่าไงฮะ
จับเป็นเชลยศึกยังไม่ได้รับแจ้งนะครับอันนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามาว่าถูกจับเป็นเชลยนะครับได้รับแจ้งว่าเสียชีวิตครับเรื่องของความยืดเยื้อนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่เราทำทั้งหมดเนี่ยคือการป้องกันตนเองเป็นพื้นฐานนะครับจากการโจมตีเข้ามานะครับเราไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะ รุกเข้าไปหรือจะไปยึดดินแดนอะไรไม่ใช่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการยืดเยื้อเนี่ยถ้า ทางกัมพูชายังมีการโจมตีเข้ามาอยู่เราต้องป้องกันตนเองนะครับเขาโจมตีมาเราต้องป้องกันตนเองการป้องกันตนเองนั้นเนี่ยก็ต้อง เรียนว่ามีทั้งหลายรูปแบบนะครับในส่วนของพื้นที่ที่เราต้องยึดพื้นที่คืนซึ่งเป็นพื้นที่ไทยนะครับไม่ใช่ไปรุกรานดินแดนเพราะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยหลายๆจุดทำให้ฝ่ายกัมพูชาได้เปรียบในการเข้ามาโจมตีไม่เพียงแต่ทหารนะครับที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตประชาชนพลเรือนก็มีได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขายังโจมตีเข้ามาอยู่เราต้องป้องกันตนเองครับ
ปราสาทตาควายนั้นมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าอยู่ในดินแดนของไทยและเราเสียไปจากการสู้รบกัน5วันเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ต้องยึด350คืนให้ได้นะครับก่อนที่จะมีการพูดคุยเรื่องหยุดยิงวันจันทร์หน้านะครับเป็นการคุยของรัฐมนตรีต่างประเทศยังไม่มีเรื่องวาระหยุดยิงในนั้นนะครับการหยุดยิงนั้นถ้าจะมีก็จะต้องเป็นการคุยกันของรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกทศพลนาคพาณิชย์กับพลเอกเตเซฮาของทางกัมพูชานะครับตอนนี้ยังไม่มี กำหนดการที่จะมีการพบปะหารือกันรักษาการชายแดนนี่โดยเฉพาะที่ตาควายครับ ยังเข้มข้นมากครับ
ครับต้องติดตามนะครับเราเสียไปอีก2นะครับรวมตอนนี้เป็น19 พลเรือน1นะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในรอบประมาณ10วัน
ครับ
ของการสู้รบในรอบที่2รอบนี้นะครับ
ครับใช่ครับ